สวัสดีค่ะ วันนี้มาศรีราชานะคะ เราจะมาหากับข้าวทานกันนะคะ อันนี้เรามาจากอ่าวงเวียน มาจากบางแสนนะคะ ถ้าเราเข้าวงเวียนตรงเกาะลอยอะค่ะ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเข้าเกาะลอยนะคะ แต่ว่าเราตรงมาค่ะ อ่า ตรงถนน ตรงถนนสวนสุขภาพนะคะ แล้วก็เจอสามแยกแรกนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายสังเกตว่าเซเว่นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ พอเราเลี้ยวเข้ามานะคะ ก็จะเจอฝั่งขวามือนะคะ จะเจอเป็นซุ้มผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็มีหลายซุ้มเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ฤดูกาลนะคะ มีทุเรียน เงาะ มังคุดนะคะ แล้วก็ร้านสุดท้ายก็จะเป็นร้านน้ำมะพร้าวนะคะ มะพร้าวถอดเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนสวยๆเลยค่ะ ก็จะมีแล้วแต่นะคะว่าช่วงไหนมีผลไม้อะไรนะคะ เขาจะขายอย่างนี้ตลอดนะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นทุเรียน ร้านสุดท้ายนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาหารเนี่ยค่ะ เป็นมะพร้าวนะคะ จ้ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงวงเวียนแรกนะคะ เราก็วนขวาไปเลยค่ะ สังเกตว่าจะมีเซเว่นอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าตรงซอยข้างหน้าเนี้ยค่ะ ลัดเข้ามาตรงซอยนี้นะคะ สังเกตว่าฝั่งซ้ายขวาเนี่ยค่ะ จะมีเป็นแบบร้านขายของนะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาก็คือเขายังไม่ขายเลยว่าเขาอาจจะขายกลางคืนหรือตอนหัวค่ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือประมาณซอย อ่า หลังแปซิฟิกนะคะ อันนี้ก็มากันได้นะคะ อันนี้เรามาหากับข้าวอีสานกันนะคะ ร้านนี้ก็จะมีแบบโอ้โหกับข้าวเยอะมากมีทุกอย่างค่ะ ส้มตำผัดเส้นหรือว่าขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มาเจอวงเวียนนะคะ แล้วก็หมุนขวาไปเลยค่ะ หมุนขวาตรงนี้นะคะ ถ้ามาถูกซอยนะคะ ตรงที่เราเข้ามาก็จะมีร้านหอมเนยนะคะ เป็นร้านหมูกระทะตรงนี้เนี่ยค่ะ ร้านเราจะอยู่ฝั่งขวามือนี่นะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดแป๊บนึงนะคะ ที่จอดก็ไม่ค่อยมีนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอลงรถก่อนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวหาที่จอดยากมากค่ะ แถวนี้ไม่มีที่จอดเนาะ เดี๋ยวเราไปเดินกันเลยค่ะ ซึ่งกับข้าวเขาก็มีหลากหลายนะคะ เป็นพวกอาหารอีสานนะคะ ก็จะมีปลาดุก มีไก่ย่าง มีทุกอย่างค่ะ ลาบหมูส้มตำนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไปกันเลยนะคะ ร้านที่อยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกร้านน้ำชากาแฟอะไรด้วยนะคะ ข้างๆกัน ค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านเนี้ยคนเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนมีแบบกับข้าวแบบเยอะมาก มีขนมจีน มีไก่ย่าง มีของหวานนะคะ ตัวนี้มีแหนม มีน้ำพริกปลาร้าเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ร้านส้มตำป้าเพียรนะคะ ตรงนี้ เลือกกันไม่ถูกเลยค่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรดี เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ เราก็ได้มาแล้วค่ะ มีน้ำยาขนมจีนค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ขาดไม่ได้ ของหวาน ส้มตำค่ะ อันนี้เป็นตำป่าอร่อยมาก แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ผักดองกินคู่กัน ยังมีปลาดุกนะคะ ปลาดุกก็อร่อยมากค่ะ กินกับส้มตำ อ่ะ มีหมูย่างด้วยนะคะ มีปลาทอดค่ะ ปลาเล็กๆค่ะ ปลาเคลือบน้ำตาลเนี่ยค่ะ ทุกคน ตำป่าอร่อยมาก กินกับผักดองนี่นะคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ หิวด้วยค่ะ นี่ คนกินกินอย่างน่าอร่อยอร่อยมากค่ะทุกคน นั่งกินท้ายกระบะไปเลยสิจ้า กินตำป่าที่หน้าทะเลนะ อันนี้เรามานั่งตรงเกาะลอยนะคะ ทุกคน ลมพัดบรรยากาศดีมาก เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรที่เกาะลอยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ มากินส้มตำกันนะคะ บ๊ายบาย